จัดสร้างขึ้นเพื่อนำปัจจัยสมทบทุนสร้าง อาคารอนุสรณ์ เก้าสิบหก ปี และซื้อคุรุภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ มอบเป็นสาธารณประโยชน์โรงพยาบาลกำแพงแสน เหรียญรุ่นนี้ออกเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ นะครับ อันนี้คือรูปเหรียญในใบโบชัว เรามาดูจำนวนการสร้างกันนะครับ จำนวนการสร้างของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ในชุด ทองคำ ตามสร้างตามจำนวนสั่งจองนะครับ ชุดละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ชุดกรรมการสร้างจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุด สั่งจองชุดละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า เนื้อ ก็คือเนื้อ เงิน ลงยา ชาวดี เนื้อนวะ ลงยา เนื้อฝาบาทลงยา เนื้ออัปปะก้าลงยา และเนื้อทองแดงลงยาครับ ส่วนในชุดทองคำนะครับ ย้อนกลับไปในชุดทองคำ ในชุดทองคำนั้นจะมีเหรียญทองคำ นะครับ และเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำ เนื้อนวะลงยาหน้ากากทองคำ มาดูรายการอื่นๆครับ รายการอื่นๆ เหรียญเนื้อชนวนมวลสารพิเศษครับ อันแรกก็จะเป็นเนื้อ มวลสารชนวนสร้าง สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาสั่งจองเหรียญละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนื้อ สำริดสร้าง สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาสั่งจองเหรียญละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินสร้าง จำนวน สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาสั่งจองเหรียญละ สามพัน บาท เนื้อนวโลหะ สร้าง สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาสั่งจองเหรียญละ สองพัน บาท เนื้อฝาบาทนะครับ จำนวนการสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาสั่งจองเหรียญละ เจ็ดร้อย บาท เนื้อทองแดงจำนวนการสร้าง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาสั่งจองเหรียญละ สามร้อย บาทครับ อันนี้ด้านหลัง พิธีพุทธาภิเษกนะครับ วาระแรก นำเลิกต้นแบบณกุฏิร่มเย็น วาระที่สองในงานพิธีไหว้ครูครบแปดรอบเก้าสิบหกปี และพิธีพุทธาภิเษก วาระครบไตรมาสวันพฤหัสที่สิบตุลาคมสองห้าหกสองนะครับ ปลุกเสกสามวาระนะครับ อันนี้เป็นหนังสือ ของทางโรงพยาบาลที่ขออนุญาต นะครับ นำปัจจัยไปสร้างสาธารณประโยชน์ที่โรงพยาบาลกำแพงแสนนะครับ ตอนนี้ราคากำลังร้อนแรงนะครับกับเหรียญรุ่นนี้ นะครับชุดกรรมการ ชุดกรรมการหมายเลข ชุดกรรมการเนื้อเงินลงยาในชุดกรรมการนะครับความสวยงาม หมายเลขหกหนึ่งหกนะครับหมายเลขหกหนึ่งหก เนื้อนวะลงยา ตอกเลขเดียวกันครับนวะจะตอกเลขตรงนี้ครับหมายเลขหกหนึ่งหก เนื้อปากกาครับลงยา หมายเลขตรงนี้นะครับเนื้อปากกา เนื้อฝาบาท เนื้อฝาบาทจะสวยสดงดงาม เนื้อทองแดงลงยาครับ เนื้อทองแดง และยังไปตามเก็บนะครับ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน นะครับ หมายเลขหกหนึ่งหกครับ ครับเนื้อเงินหมายเลขหกหนึ่งหก เนื้อฝาบาท ครับเนื้อฝาบาท หมายเลขหกหนึ่งหกเช่นเดียวกันครับ อันนี้ไปตามเก็บมานะครับไปตามเก็บมา ได้ ห้าเหรียญในชุดกรรมการกับอีกสองเหรียญชุดนอกที่ตามเก็บ นี่ครับความสวยงามได้ครบหมดแล้ว ห้าหกเจ็ดเจ็ดเหรียญขาดเนื้อนวะครับขาดเนื้อนวะ เมื่อวานไปตามเช่ามา อีกสามเหรียญเนื้อนวะธรรมดาที่ต้องการหมายเลขหกหนึ่งหกเรามาลุ้นกันครับว่าจะได้หรือไม่ จะมาดูในเรื่องของเหรียญนวโลหะนะครับ ซึ่ง ผมเช่ามาทั้งหมด สามเหรียญนะครับไม่แกะซีล นะครับไม่แกะซีล หกหนึ่งเก้าครับหกหนึ่งเก้า ครับแสดงว่าชุดนี้เป็นเลข หลักร้อย ครับอันนี้เหรียญจริงเนื้อนวะ สร้าง สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เลขอะไรครับ เลข หกหนึ่งหก โชคดีครับได้เลขสามตัวหกหนึ่งหก นะครับเลขหกหนึ่งหก ในความสวยงามของเนื้อเหรียญ ผมชอบแกะเลยครับ เลขอะไรครับ แล้ววันนี้โชคดีครับ ได้เหรียญ นวะ นะครับนวะ